สวัสดีและยินดีต้อนรับเข้าสู่การสำรวจคำทำนายของเรย์ เคิร์ซเวล นักอนาคตศาสตร์เกี่ยวกับเส้นทางการเจริญเติบโตแบบทวีคูณของพลังการคำนวณและปัญญาประดิษฐ์ เอ ไอ ขณะที่เรากำลังมุ่งหน้าสู่จุดเอกภาวะโดยติดตามเส้นทางการเจริญเติบโตแบบทวีคูณ แกนหลักของคำทำนายเคิร์ซเวลคือแนวคิดเรื่องกฎแห่งผลการตอบแทนที่เพิ่มขึ้นแบบทวีคูณซึ่งชี้ให้เห็นว่าความก้าวหน้าทางเทคโนโลยีไม่ได้รับผลกระทบทางเชิงเส้น แต่เป็นกระบวนการแบบทวีคูณ ซึ่งได้รับการพิสูจน์แล้วด้วยหลักฐานเชิงประจักษ์จากทางประวัติศาสตร์ก่อนหน้านี้ นั่นก็หมายความว่าต่างจากการเติบโตแบบเชิงเส้น ซึ่งความก้าวหน้าที่เท่าเทียมกันจะเกิดขึ้นในช่วงเวลาที่เท่าเทียมกัน ความก้าวหน้าแบบทวีคูณจะเพิ่มขึ้นเป็นสองเท่าในแต่ละช่วงเวลาซึ่งหมายความว่าอุปกรณ์ราคาไม่แพงที่มีพลังของสมองมนุษย์กำลังจะมาถึงในเร็วๆนี้ ดังนั้นนี่หมายความว่าอะไรสำหรับพลังของปัญญาประดิษฐ์และมันจะกลายเป็นสิ่งที่มีจิตสำนึกเองตามธรรมชาติหรือไม่ ความจริงก็คือเคิร์ซเวลไม่เพียงแต่ทำนายการเจริญเติบโตอย่างรวดเร็วของอินเทอร์เน็ตโทรศัพท์มือถือและปัญญาประดิษฐ์ได้อย่างถูกต้องเท่านั้น แต่เขายังทำนายเวลาไปยังจุดเอกภาวะได้อีกด้วย ตามช่วงเวลานี้เขายังได้ทำนายได้อย่างถูกต้องว่าภายในสิ้นปี สองพันยี่สิบ เราจะมีพลังการคำนวณได้เกือบ หนึ่ง เอ็กซ์โป และพลังปัญญาประดิษฐ์นั้นจะสามารถจับคู่หรือเกินกว่าประสิทธิภาพในการทำงานของสมองมนุษย์ในด้านต่างๆได้เคิร์ซเวลคาดการณ์ว่าในปี สองพันสี่สิบ เราจะมีอินเทอร์เฟซสมองเชื่อมต่อกับคอมพิวเตอร์ ซึ่งช่วยให้มนุษย์สามารถเชื่อมต่อสมองของตนเองกับปัญญาประดิษฐ์บนคลาวด์ได้อย่างโดยตรง สิ่งนี้จะช่วยให้เราสามารถเพิ่มพูนสติปัญญาและความสามารถของเราเองได้ด้วยพลังของ เอ ไอ นอกจากนี้เคิร์ซเวลยังทำนายว่าในปี สองพันสี่สิบ ปัญญาประดิษฐ์จะสามารถถอดรหัสสมองของมนุษย์ได้ทั้งหมด ซึ่งจะช่วยให้มันนั้นสร้างระบบ เอ ไอ ที่ทรงพลังยิ่งขึ้นไปอีก ซึ่งจะเกินประสิทธิภาพของมนุษย์เป็นอย่างมาก โดยมันจะลอกเลียนโครงสร้างและการทำงานของจิตใจมนุษย์ เขายังคาดการณ์ว่าการใช้เทคโนโลยีระดับนาโนนั้นจะเป็นที่นิยมมากขึ้น ซึ่งจะช่วยให้เราสามารถควบคุมสสารได้ในระดับโมเลกุลและอะตอม และส่งผลให้เกิดการสร้างอุปกรณ์และระบบขนาดเล็กที่มีประสิทธิภาพสูงมาก และมันจะปฏิวัติภาคส่วนต่างๆ เช่น การดูแลสุขภาพและการผลิต เคิร์ซเวลยังมองเห็นการเกิดขึ้นของความเป็นจริงเสมือนแบบเต็มรูปแบบ ซึ่งเปิดใช้งานโดยระบบ เอ ไอ และการคำนวณที่ล้ำหน้าอย่างทวีคูณ สภาพแวดล้อมเสมือนและตัวละครของพวกมันจะแยกไม่ออกจากความเป็นจริงทางกายภาพ แปลงโฉมความบันเทิง การสื่อสาร และรูปแบบอื่นๆ ของการปฏิสัมพันธ์ของมนุษย์ไปตลอดกาล ในความเป็นจริง เคิร์ซเวลยังทำนายว่านี่จะเป็นช่วงเวลาที่เราจะบรรลุถึงปัญญาประดิษฐ์ขั้นสูงอย่างแท้จริงที่เรียกว่า เอ จี ไอ และก้าวไปอย่างรวดเร็วสู่ขอบฟ้าเหตุการณ์จุดเอกภาวะ แต่แค่นั้นยังไม่พอที่น่าตกใจคือ พลังการเติบโตแบบทวีคูณของพลังการคำนวณนี้จะทำให้อุปกรณ์ราคาเพียง หนึ่งพัน ดอลลาร์นั้นมีพลังการคำนวณเทียบเท่ากับสมองมนุษย์ทั้งหมดรวมกัน เขาคาดการณ์ว่าสิ่งนี้จะเกิดขึ้นในราวปี สองพันสี่สิบห้า จุดเอกภาวะหมายถึงช่วงเวลาในอนาคตที่เป็นไปได้ ซึ่งปัญญาประดิษฐ์จะพัฒนาไปจนถึงจุดที่ยิ่งใหญ่กว่าสติปัญญาของมนุษย์เป็นอย่างมาก เปลี่ยนอารยธรรมของเราอย่างรุนแรงในเหตุการณ์นี้ เขาขนานนามว่าเป็นเหตุการณ์ระเบิดของสติปัญญา ในยุคนี้อัตราการเจริญเติบโตของเทคโนโลยีจะเป็นไปอย่างรวดเร็ว และส่งผลกระทบอย่างลึกซึ้ง จนทำให้ชีวิตมนุษย์เปลี่ยนแปลงไปอย่างไม่สามารถย้อนกลับได้ สิ่งนี้รวมถึงแนวคิดที่ว่าร่างกายและสมองทางชีวภาพของเรานั้นสามารถปรับปรุงได้อย่างง่ายดายด้วยการเสริมเทคโนโลยี หรือแม้กระทั่งจิตสำนึกของมนุษย์อาจถูกอัปโหลดไปยังสื่อประดิษฐ์ เคิร์ซเวลยังมีคำทำนายที่มั่นหน้าและเป็นที่ถกเถียงกันอย่างมาก สร้างทั้งความเป็นไปได้ที่น่าตื่นเต้นและคำถามทางปรัชญาที่ลึกซึ้งเกี่ยวกับความหมายของทุกสิ่ง หนึ่งในการทำนายดังกล่าวคือมนุษย์และเครื่องจักรจะหล่อหลอมรวมกันทั้งร่างกายและจิตใจทำให้มนุษย์สามารถข้ามขีดจำกัดทางชีวภาพของตนเอง เช่นการแก่ชราและโรคภัยได้นำไปสู่โลกที่มีแต่ผู้คนที่มีชีวิตอยู่อย่างไม่มีกำหนดได้ในทางทฤษฎีเขาคาดการณ์ว่ามนุษย์จะกลายเป็นสิ่งที่ไม่มีชีวภาพมากขึ้น เนื่องจากเราจะแทนที่เซลล์และอวัยวะภายในของเราด้วยอุปกรณ์นาโนเทคโนโลยีที่มีความทนทานและมีประสิทธิภาพมากขึ้น เพื่อให้เรานั้นเป็นอมตะ เคิร์ซเวลยังคาดการณ์ว่าภายในปี สองพันสี่สิบห้า เงินจำนวน หนึ่งพัน ดอลลาร์นั้นจะซื้อความสามารถในการคำนวณได้มากขึ้น หนึ่งพัน ล้านเท่ามากกว่าสมองมนุษย์รวมกันทั้งหมดในปัจจุบัน คำทำนายของเคิร์ซเวลยิ่งทวีความโดดเด่นขึ้นไปอีกสำหรับปี สองพันห้าสิบ เขากล่าวว่าโลกของเราจะมาถึงช่วงที่ปัญญาประดิษฐ์นั้นฝังตัวอยู่ในทุกสิ่งทุกอย่างแม้กระทั่งร่างกายเสื้อผ้าบ้านและเมืองของเราอย่างราบรื่นโดยสงบเงียบอย่างง่ายสร้างความสัมพันธ์แบบพึ่งพาอาศัยกันระหว่าง เอ ไอ กับมนุษย์ที่ปรับเปลี่ยนวิถีชีวิตของเราให้เราทำงานและเล่นให้สนุกมากขึ้น แน่นอนว่ามันอาจไม่ได้หยุดแค่นั้นในขณะที่เรากำลังมุ่งหน้าเข้าสู่ช่วงครึ่งหลังของศตวรรษที่ ยี่สิบเอ็ด เคิร์ซเวลมองเห็นอนาคตที่เราจะใช้ชีวิตส่วนใหญ่ในความเป็นจริงเสมือนที่สมจริง ความเป็นจริงทางเลือกเหล่านี้อาจเป็นจริงและมีความหมายพอๆกับการดำรงอยู่ทางกายภาพในปัจจุบันของเราเปลี่ยนแปลงวิธีที่เรารับรู้และปฏิสัมพันธ์กับโลกภายนอก ผมอยากให้คุณลองนึกถึงภาพยนตร์เรื่อง Ready Player One ลองดู วิสัยทัศน์ของเคิร์ซเวลเกี่ยวกับอนาคตนั้นขยายออกไปนอกเหนือจากโลกของเรา เขาคาดการณ์ว่า ความก้าวหน้าด้านเทคโนโลยีระดับนาโนจะช่วยให้เราเนี่ยสามารถสร้างยานอวกาศขนาดเล็กพอที่จะสามารถเดินทางไปด้วยความเร็วแสง สิ่งนี้จะช่วยให้เราได้เปิดหูเปิดตาและสำรวจหาดาวฤกษ์ต่างๆ ดาวเคราะห์ต่างๆ และหาดาวเพื่อตั้งอาณานิคมของเรา การกระจายการปรากฏตัวของมนุษย์ก็จะไปทั่วจักรวาล ภายในปี สองพันหนึ่งร้อย หากคำทำนายของเคิร์ซเวลเป็นจริง อารยธรรมของมนุษย์เราจะก้าวหน้าไปถึงจุดที่เราสามารถควบคุมสสารและพลังงานทั้งหมดเพื่อเป็นเชื้อเพลิงให้กับสติปัญญาของเราเองได้ เขาชี้ให้เห็นว่าชะตากรรมของมนุษยชาติคือการเติมเต็มจักรวาลด้วยสติปัญญาของเราสร้างจักรวาลที่เต็มไปด้วยจิตสำนึกของเราทั้งหมด นี่คือวิสัยทัศน์ของเคิร์ซเวลเกี่ยวกับอนาคตโลกปัญญาประดิษฐ์ สติปัญญาของมนุษย์และเนื้อแท้ของความเป็นจริงนั้นผสมผสานเข้าด้วยกันเอง มันเป็นอนาคตที่เรานั้นเอาชนะข้อจำกัดทางชีวภาพของเรา เราสำรวจกาแล็กซี่อื่น และนิยามใหม่ว่าความหมายของการเป็นมนุษย์คืออะไร แต่เคิร์ซเวลก็ไม่ได้หลบเลี่ยงความท้าทายและการพิจารณาทางจริยธรรมที่อนาคตนี้มอบให้เขา เคิร์ซเวลเรียกร้องให้มีการพิจารณาอย่างรอบคอบ และการดูแลทางจริยธรรมของเทคโนโลยีเหล่านี้ เพื่อให้แน่ใจว่าจะใช้มันเพื่อประโยชน์ของมนุษยชาติ นอกจากนี้เคิร์ซเวลยังกล่าวว่าการเรียกร้องให้หยุดการทดลอง เอ ไอ ขนาดใหญ่ที่จะเกิดขึ้นในปี สองพันยี่สิบสาม นั้นมีความคลุมเครือและไม่เป็นจริงอย่างมากเกินไป และไม่น่าจะเป็นที่นับถือโดยคู่แข่งระดับโลก เขายังเน้นย้ำถึงผลกระทบเชิงลบที่อาจเกิดขึ้นจากการหยุดชะงักดังกล่าวในภาคส่วนต่างๆ ที่ เอ ไอ กำลังพิสูจน์ว่าเป็นประโยชน์ ในขณะเดียวกันนักวิจารณ์ได้แสดงความกังวลมากมายเกี่ยวกับทฤษฎีของเคิร์ซเวล เคิร์ซเวลยืนยันว่าอัตราความแม่นยำของเขานั้นอยู่ที่ประมาณ แปดสิบหกเปอร์เซ็นต์ และคล้ายกับนอสตราดามุส การพยากรณ์ของเขามักเปิดกว้างสำหรับการตีความต่างๆ บางส่วนของคำทำนายของเขาที่เขาคิดว่าประสบความสำเร็จถือเป็นความล้มเหลวสำหรับหลายๆคน ตัวอย่างที่น่าสังเกตคือการพยากรณ์ของเขาสำหรับการปรากฏตัวทั่วไปของยานพาหนะอัตโนมัติภายในปี สองพันเก้า และเมื่อเร็วๆนี้เคิร์ซเวลได้ทำการปรับเปลี่ยนการคาดการณ์อย่างมั่นหน้าเกี่ยวกับอายุขัยของมนุษย์ เขาคาดการณ์ว่ามนุษย์จะบรรลุความเป็นอมตะภายใน แปด ปีข้างหน้า ไม่ว่าเรื่องราวของเคิร์ซเวลนั้นจะเป็นอย่างไร ผมก็อยากให้ทุกคนนั้นฟังหูไว้หู และมีจินตนาการกับเรื่องราวเหล่านี้